ประกาศครับประกาศจันทร์พุธศุกร์ผมจะพยายามลงคลิปนะครับ ส่วนเสาร์อาทิตย์จะ live stream นะครับขอบคุณครับ
มึงควรมึงควรที่กลับไปที่ลิฟต์ลิฟต์เดิมทางเดิม ไม่ใช่มาลิฟต์ใหม่ ลิฟต์ใหม่ทางใหม่ดีวะ ระแวงจังเลยเวลาเป็นฉากลิฟต์แล้วอยู่ลิฟต์นานๆแล้วจะแบบลิฟต์พังอะไรเงี้ย อะไรอะ Don't go
โกยเก็บ มาเถอะ เอ้า ไอ้บีมตกบันไดทำไมอ่ะ
พี่วิ่งไปดิ
นายรีบไง
ผม ผมผมนึกว่าเป็นพื้นสีเทา
ใช่นายวาร์ปเนี่ยเมื่อกี้ โอ้เอ้าทำไมมันหลบโผล่ลิฟต์วะ เกิดอะไรขึ้นวะ
ลื่น
Don't get lost อืมโอเค
โอเคตรงนี้
ลองสับสนนะ
ตรงนี้ไม่ใช่ safe zone แล้วแหละ
โอ้โหบีมต้องไปด้วยกันวะไม่งั้นหลงชิบหายเลยอะ
โอเค เข้ามาทางซ้ายใช่นะโอเคแล้วเดินไกลเนี่ยไปเดิน
อ๋อมันซ้ายแล้วมันก็ซ้ายไปเรื่อยๆเลย
ห้อง ห้องโล่งจังวะ
ไอ้บีม ไอ้เอ้ย
เออวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีหนีหนี
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงไม่ใช่มึง ไอ้บีมมึงอยู่ไหน
หนีแล้ว
กูก็หนีอยู่กูไม่รู้กูทางไหน
พี่ ผมเจอตัวผมเองมันล่าผมพี่ผมไม่อยู่นะผมอยู่ข้างในนะ พี่ชายไม่ใช่ตัวผมนะ
โอเค
ผมอยู่ประตูแดง
โอเคแม่งมีไฟสี่จุด
มันปลอมเป็นผมอะ
เออวิธีสังเกตดูดูจากดูจากชื่อบนหัว
ทำไมอะเพี้ยนเหรอ
มันมีชื่อบนหัวไอ้เหี้ยมันไล่ตูดกูไอ้บีมมันเกกู
เสื้อบนหัวมันขึ้นปกติอยู่แล้วพี่
ไอ้บีมมันเกกูบีม
เอ้ย พี่ผมเจอผมมากมากกว่าหนึ่งคน เออ
อ่ากูออกกูออกกูออกนะกูออกนะกูจะทางออกกูจะทางออก ไอ้บีมมัน
พี่ชายผมไม่ได้บอก
อะไรอะ
ถ้าถ้าพี่เจอตัวเองอะให้วิ่งอะแต่ถ้าเกิดพี่เจอร่างร่างคนผมอะพี่สบาย
ทำไมอะ
มันจะไม่ฆ่าพี่มันจะฆ่าผมไง
จริงเปล่า
มัน มันมันไม่ตามพี่ปะหรือยังไงิ
ตามด ทำไมไม่ตามโอ้โหซอยถี่เลยเมื่อกี้
โอเค เฮียเฮียมากเลยอะ พี่ชายผมเจอพี่
เออเอาเดี๋ยวลองดูดิตายเปล่า
ไหนดิ อ่ะหาย
มันจะมีเสียงจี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 อยู่นะ
อะไรวะเนี่ย
ไอเครื่องเปิดอะ
สองสองทับสี่
มันมีสี่อันไง สามทับสี่
วิ่งอย่างเดียวไม่ต้องแคร์อะไร เอ๊ะ
โอเคพี่ตันละแม่ฟังพี่ตันละ ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาตายว่ะ
ใช่ ตอนนี้มันปลอมเป็นพี่ชาย
อ๋อแม่งมีลิฟต์ฝั่งนี้
เอ๊ะใช่ป่าวะอ๋อลิฟต์
เอาไอ้บีมอยู่ข้างหลังกูเหรอ
พี่ชาย ใช่ตัวปลอม
ไอ้บีมมึงวิ่งมาน่ะมึงวิ่งหากูเมื่อกี้
ผมโดนตัวปลอม ผมวิ่งหนีตัวปลอมสองตัวตามหลังผมอยู่
มึงมึงเห็นกูอยู่ข้างหน้าเปล่า
ไม่เห็นไม่เห็นใครเลย
ไอ้เหี้ยแล้วแล้วนี่ใครวะเนี่ยใครอยู่ข้างหน้ากูข้างหลังกูใครอยู่ข้างหลังกูไอ้บีมไอ้
ผมบอก ผมบอกพี่ ผมบอกพี่อยู่
ไอ้บีมไอ้ยิก
วิ่งหนีแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงอยู่ไหนเนี่ยเมื่อกี้วิ่งผ่านมึงไม่ใช่ไอ้บีมมึงชนมึงเปล่า
ใช่หรือเปล่า พี่ ผมเจอร่างพี่ผมไม่โดนผมไม่โดนร่างพี่ฆ่าแต่ผมเออไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้ยี่มันตามพี่ไม่หยุดเลยน้อง
ลาก่อนพี่ชายผมก็ไม่รู้แหละ
นี่หักหลบผีหนึ่งที
ไหนเออหักนี่หว่า
ดีมากบีมเองชนผีพี่จะได้มีจังหวะ ไอ้บีม
ข้างหน้าก็มีดักอีกสองตัวเลยพี่ชาย
อ่าฮะแล้วมันกลับไปหาทางที่ไหนเพิ่งออกมาด้วยไปละมันไปละมันเดินไปละ
มันคือขอบไม่มีแล้วอะพี่มันอยู่ตรงกลางอะกลางกลางอะต้องหาก่อน อีก ไม่รู้ใครอีกวิ่งหนี
ไอ้บีม ไม่มีใครทั้งนั้นไม่มีใครไม่มีกูด้วยในนั้นน่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ไม่คุย
ไอ้บีมใช้เทคนิคสะบัดหน้า ถ้าสมมุติว่าเป็นพี่เดี๋ยวพี่จะสะบัดหน้าโต้ตอบโอเคปะ ถ้าเองไม่สะบัดหน้าโต้ตอบแปลไม่ใช่โอเคปะ
โอเคแต่ตอนนี้ผมกำลังดึงพี่ชายร่างปลอมอยู่หน้าประตูพี่พี่ชายร่างปลอม พี่ชาย อ้าวพี่ชาย พี่ชายโอเคช่างแม่งมันเดินอย่างเดียวเลย ห้องมันใหญ่อะ
ใครมาเดินเป็นเพื่อนพี่วะใครวิ่งเป็นเพื่อนพี่วะพี่ได้เสียงตีตีตีนึง
ผมเปล่าผมผม โอ้โอ
ใช่ใช่กูเจอตัวกูเองกูเจอตัวกูเอง
ไม่ใช่ละ พี่ชายเราเลือกกันมานานอย่าทำอย่างนี้พี่
แหละ ไอ้เหี้ย
วิ่งหลงได้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยจริงๆอะ โอ้โห
เอาเจอแล้ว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 พี่เจอแล้ว
ผมโดน กดที่พี่ผมโดนผมโดนพี่สองคนไล่ไล่ตามอีกเนี่ย
อันนี้นายใช่ป่ะ
เฮ้ยนี่พี่ชายใช่
อันนี้กูอันนี้กูอันนี้กู ได้ยินเสียงจี่ห้องข้างๆไงก็เลยรู้อยู่ตรงนี้
ลิฟต์เปิดตรงไหน
เอ่อไปเริ่มทางแรกก่อนไป แล้วพี่ออกไปหานายกันหนึ่งแล้วเราไปใหม่ ไอ้บีม
ครับ ไม่ใช่ผม ผมไม่ผมผมยังไม่เจอใคร Get your fat Get your fat
เราตามกูไม่เลิกเลยไม่ลดละด้วยนะ โห ออกมาแรกเริ่มได้ยัง
ครับพี่
เราจะไปพร้อมกันน้อง
ไม่อยากออกเลย
โอเคพี่รู้แล้วเวลาที่เราควรมาคือทุ่มหนึ่ง หกโมงถึงทุ่มหนึ่งเราควรมาเว้ยควรมาไอ stream กำลังจะดีน้อง
อืมเพราะตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้ว
ใช่ตอนนี้นายมายัง อันนี้นายใช่ป่ะ โอเคมึงพูดดิ โอเคอ่าตามพี่มานะน้อง
อือฮึ
โอเค พี่จำได้พี่จำได้
สักพักหนึ่งมีผมดักหน้าอยู่
เออเฮี้ยมากบอกให้ซอยนี้ ซอยนี้ ไม่ใช่โทษที โอ้ไปได้ถึงไหนวะเนี่ยไอ้บีมตอนนี้กูหลงแล้วหลงแล้วด้วย
พี่มันอยู่แถวกลางๆแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือแม่ง พี่แล้วก่อน เอ้ยผมยังรอดอยู่ผมตามหลังพี่ไปอยู่แต่แต่ข้างหลังผมมีผมมีคนหนึ่ง
นายมีตัวไหนอีกตัวหนึ่งอะ
ใช่ผมมีสแตนยังไงล่ะพี่ชาย
สแตนนายแทงสแตนนายแทงนายด้วย
จริง ใช่
ไอ้บีมวิ่งมั่วเจอลิฟต์ให้ได้
เจอลิฟต์ก็ไม่ได้รู้ว่าจะออกได้ป่ะนะ
ออกได้
ตามหลังพี่ชายอยู่ ตามหลังพี่ชายอยู่
เออ ตามพี่มา
อ่ะพี่ชายพี่ชายพี่ตามหลังด้วย
เฮียมีตัวกูวิ่งตามตัวกู เฮียแล้วอู้
พี่มานั่ง
มันเหนื่อยอะ
มันเหนื่อย มันนะ เดี๋ยวเอ้ยกูพลาดสายตาพี่ชายแล้วชิบหายแล้ว สัตว์เอ้ยเจอตัวเอง
ตายแล้ว
ยัง
เออพี่ออกมาห้องแรกได้เหมือนกันเหมือนเดิมเลยวะ วิ่งกลับมาได้
มันอยู่ ไหนฟะ เซฟ
เสียแล้วใช่ป่ะไป
นี่ ต้องไปออกซ้ายป่ะพี่ถ้าผมเดานะ ออกซ้ายไปก่อนอะ
อุ้ยเฮีย
ครับ
โอ้ กูละเหนื่อยจริงๆนะกูสมเพชตัวกูเองจริง พี่วิ่งตัดทีละห้องเลยทีละแนวเลย
ไม่รีบ
อันนี้มึงไม่ได้บีมไอ้เหี้ยบีมก็คุยเลยสัตว์
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ยผมเจอผมเจอแล้ว
เออเดินเข้าไป
ผมเจอแล้วเจอแล้ว
ไปยังไงวะรหัสรหัสขอขวาซ้ายซ้ายยังไง
อ่าอู้อู้อู้ ตกใจ
นายตายปะ
ไม่ตายแต่ผมกด E
เป็นไงบ้าง โอเคสวย